สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณผู้ชม เช้านี้นะ อากาศดีดี น้องแจสมินนะ พยายามที่จะออกมาข้างนอกเนาะเวลาเราเปิดประตูรีบวิ่งมาจิ้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ออกมาแล้วก็มากินหญ้า เนี่ย เราก็ต้องมานั่งเฝ้าคุณผู้ชม คุณหมอบอกว่าไม่ให้หล่อนออกมา ตอนนี้ยังไม่ไปตัดไหมเลย หลังจากที่แบบ ไปผ่าตัดมาเนาะกลัวจะติดเชื้อนะคะ หล่อนก็แบบอยากออกมามากๆ พยายามเปิดประตูตลอดเวลาเลย ก็ พอเราเปิดประตูมาทำธุระนะ โอ้โห รีบวิ่งออกมาจิ้นเลย นี่จะพยายามจับตัวให้เข้าไปเอาไปข้างใน เดี๋ยวให้หล่อนกินยาสักหน่อยก่อน กินผักกินหญ้าสักหน่อยก่อน แจสมินเอ้ย พอแล้วลูกเดี๋ยวเข้าไปข้างในเร็ว เขาชอบที่จะอยู่แบบ ธรรมชาติมากกว่าที่จะอยู่ในบ้านนะ น้องแจสมินอ่ะ เป็นแมวที่แบบผจญภัยไม่กลัวอะไรค่ะคุณผู้ชม <coughs> นี่ล่ะพอแล้วลูกเร็ว มันไม่อยากไปทำธุระ พี่มอคค่านะนุ่นอยู่ข้างบนนุ่น อยู่บนหน้าต่างคุณผู้ชมเห็นบ่ แอบดูน้องไม่ได้ออกมา นั่งเศร้านั่งซึมอยู่นู่นแหละ โอเค จะจับไม่จะจับเลยคุณผู้ชมบ่จับง่ายๆได้เนี่ย ยี่หล่าพอแล้วเร็วๆมาแล้วต้องไปแบบ จับในที่ที่แบบ เหมาะๆถึงจะจับได้วิ่งเร็วมาก แอดมินเอ้ย มาหามามี่มาลูกมาเร็วไม่จับบ่ให้จับ เร็วเร็วเร็ว ไม่งั้นวันหน้าไม่ได้ออกมาอีกนะถ้าดื้อ ที่แลนไปข้างบ้านพอละ มาแล้วมาแล้วไปทางคนอีกแล้ว ดื้อปะคะเราจะไปหลังบ้านอีก เดี๋ยวพี่พลอยก็ด่าแบบนี้เพราะว่า แอดมิน แอดมินเอ้ย หล่อนรู้นะว่าจะวิ่งไปทางไหน เออ รู้นะ แจมินไม่เอาลูก ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาโอ๊ยแกมันนี่จับไปแล้ว <laughs> คุณผู้ชมจับไปแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน โอ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วเข้าบ้าน